สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเทรดเดอร์นะครับ เราทำการเทรด โดยใช้กลยุทธ์ที่เราศึกษามาดีแล้วนะครับ เราเทรด Forex แบบนักธุรกิจเนี่ยนักธุรกิจเขาจะมีความรอบคอบ เขาจะเน้นเรื่องของ Money Management Model ก็คือระบบบริหารจัดการเงินต้นทุนที่อ้างอิงจากความเสี่ยงทั้งสิ้นเลยนะครับ โดยที่ความเสี่ยงนะครับ ที่ รับได้ หมายความว่า เขาอาจจะใช้กฎ สองเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ นี่หมายความว่า อาจจะออกไม้ละ สองเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ละนะหนึ่งในหนึ่งในหนึ่งคู่นะครับ แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือ คุม สองเปอร์เซ็นต์ ไว้อีกทีหนึ่งภายในหนึ่งเดือน จะไม่เทรดเกินนี้ หรือถ้า สิบ วันแรกหรือ ห้า วันแรกเนี่ยเทรดเต็ม หกเปอร์เซ็นต์ แล้วอย่างนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เขาเทรด ถ้ามันเต็มโควต้า หกเปอร์เซ็นต์ แล้ว เขาจะไม่เปิดออเดอร์ใหม่โดยเด็ดขาด อันนี้คือกฎ สองเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ จนกว่าจะปิดออเดอร์ที่ทำกำไรได้ หรือปิดออเดอร์ที่ขาดทุนไปแล้ว แต่ว่าการขาดทุนนั้น ยังไม่ครบ หกเปอร์เซ็นต์ ของ เงินหลังจากที่ลบตัดขาดทุนไปแล้ว นะครับ แล้วคราวนี้เวลาเราเทรด Forex เนี่ย เราก็มีกลยุทธ์ ที่เราพิสูจน์ทราบ โดยตัวเอง เพียงกลยุทธ์เดียวแล้วทำกำไรสม่ำเสมอได้ก็ ใช้ได้ละนะครับ อันนี้ก็ เป็นกลยุทธ์ที่ได้นำเสนอก็อย่างตัวนี้ก็จะเป็น MAM Strategy นะครับ MAM Strategy เนี่ยคือกลยุทธ์ที่อาศัย โมเมนตัมนะครับ แล้วก็ Multi Time Frame อย่างผมดูว่า Multi Time Frame นะครับ มันก็ Day มันนะครับ Week Day เนี่ยนะครับ มันเป็นแนวโน้มขาขึ้นชัดเจนอย่างนี้นะครับ ผมก็จะมารอเข้าออเดอร์ที่ Time Frame เอช หนึ่ง เอช สี่ นะครับ เอช หนึ่ง เอช สี่ ซึ่งพอผมวาด Fibo ไว้เพื่อจะได้ทราบว่าจุดที่เป็น Divergence Zone นั้นมันอยู่ตรงจุดไหนนะครับ เราก็จะได้ตั้งออเดอร์ไว้ล่วงหน้า โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเฝ้าหน้าจอได้นะครับ โซน Divergence ก็จะอยู่โซนนี้นะครับ ผมก็เลยทำการตั้งออเดอร์ไว้ที่เส้นประเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็น พอร์ต demo นะครับที่ได้พิสูจน์ทดลองนะครับ แล้วก็ ลอง ให้เพื่อนๆนะครับนำไปปรับใช้กับตัวเองนะครับ การวาด Fibo นั้นผมก็วาดว่าอ๋อนะครับ อันนี้มันเบรกตรงนี้มาใช่ไหมครับ แท่งนี้ใน time frame หนึ่งชั่วโมง แล้วก็มีการ นะครับ pull back กลับไปนะครับ แล้วก็ลงมาอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็มันก็ทำให้ทราบว่านะครับเขาปรับตัวลงมาตรงจุดนี้นะครับ ก็ในจุดที่เป็น หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการวาด Fibo เราวาดนำตัวเลข หนึ่งร้อย ไว้ข้างบนนะครับ ศูนย์ไว้ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็เราก็ทำให้เรากำหนดโซนที่เป็น Divergence ของ Time Frame หนึ่ง ชั่วโมงได้ Divergence ของ Time Frame สี่ ชั่วโมง แล้วก็ Time Frame Day นี่ก็จะแข็งแกร่งกว่านะครับ แต่อันนี้เราเราเทรดในมุมมองที่ว่าเออถ้ามันย่อกลับลงมาสัก หนึ่งพัน สองพัน จุดแล้วนะครับ มองว่าจะขึ้นต่อนะครับ โดยที่เพื่อนๆนะครับ ก่อนที่จะใช้ Fibonacci Retracement นะครับ เพื่อนๆก็ไปตั้งนะครับ ไปตั้งตัวเลขต่างๆ search หาทางอินเทอร์เน็ตได้นะครับ อันนี้ก็อย่างตัวเลข หนึ่งร้อย เนี่ยเราก็ตั้งเป็น High นะครับ Demand Zone Supply Zone นะครับ ที พี เอส แอล นี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะตั้งชื่อแบบไหนนะครับ เอาที่สะดวกเลยนะครับ อย่างศูนย์นี่ก็เป็น Low นะครับ Demand Zone Supply Zone ที พี เอส แอล นะครับ ตั้งชื่อเพื่อเราจะใช้ประโยชน์ได้นะครับ อย่างตรงเนี้ยนะครับ เราตั้งชื่อเป็น Divergence Zone หรือว่าโซน ที พี อะไรแล้วแต่ Target Price นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆตั้ง อันนี้ผมนำ Fibonacci นะครับ มาใช้ในเชิงของการหา Divergence นะครับ มันก็ใช้ได้ผล ผมก็เลยนำมาปรับใช้นะครับ อย่างถ้ามันทะลุไปข้างบนโซน Divergence ก็จะอยู่ข้างบนนี่นะครับ แล้วเราก็ใช้ อาร์ เอส ไอ นะครับ แล้วก็ Sto นะครับ S T O C H มายืนยัน confirm อีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเป็น Divergence ใน Time Frame หนึ่ง หรือไม่นะครับ แล้วถ้ามัน confirm กันและกันเนี่ย การเทรดของเราก็โอกาสสำเร็จ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะถ้า Time Frame หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที สิบห้า นาที ห้า นาที เราสามารถเล่น Scalping ได้เลยนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีในโลกแห่งการเทรด Forex แล้วก็ลองนำไปพิจารณาพิสูจน์ทดสอบก่อนนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อนะครับ สวัสดีครับ